เหรียญ 25 ตังค์ยังน้อยกว่าเหรียญ 50 อีก สวัสดีค่ะ 5 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เขาเจ้าประกาศตามหาอยู่ เหรียญ 40 41 50 ตังค์ 41 40 44 ข้อยไปเบิ่งอยู่คลิปเขาเจ้าว่า นี่ 40 พ.ศ. 40 นี่ พ.ศ. 44 พี่น้อง 44 เหรียญยังใหม่อยู่เด้พี่น้อง นี่เหรียญยังใหม่อยู่ ใส่ อิหยังเกาะ ใส่กรอบไว้ กรอบหยังล่ะ ให้ใส่กรอบหยังไว้ ใส่กรอบเหรียญติ ฮะ ใส่กรอบเหรียญไว้ติ เหรียญยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่นี่เห็นบ่ ให้ข้อยใส่กรอบเหรียญไว้ซั่นติ แม่นบ่ ใส่กรอบไว้ ใส่กรอบหยัง ใส่กรอบเหรียญติ เอาเหรียญใส่กรอบไว้ติ ใส่คือเขาหั่นติ โอ้ แม่น โอ้ ต้องหาอันกรอบมาใส่แล้วเนาะ ข้อยต้องไปหาซื้อกรอบมาแล้วข้อยสิลงทุนอีกซั่นติ ข้อยก็จั่งอันนั่นแท้ อันนี้ 42 ตั้งเหรียญข้อยหลายๆ มันมีแต่อันใหม่ๆ อันนี้เอามาเป็นบางส่วนเด้ อยู่เฮือนข้อยหลายกว่านี้ มีแต่ พ.ศ. อันนั้น ตั้งเหรียญใหม่ๆ อยู่เด้พี่น้อง อันนั้นเหรียญบ่ทันได้ใช้จักเม็ดก็มี ไปใส่หาใส่กรอบ โอ้ แม่นๆ โอ้ ข้อยสิได้ไปหากรอบมาใส่คือเขาเจ้าอยู่ซั่นน่ะ สิได้หากรอบมาใส่อยู่ เหรียญงามๆ พี่น้อง นี่เหรียญนั่น 25 สตางค์ ปี 37 ก็มี โอ้ย แล่นลงหลัง ปี 30 37 ข้อยสิหามาไว้อัน ค้นหลายข้อยก็เมื่อย ค้นเอาไปไว้หม่องหั้นหม่องนี้หลายข้อยก็เมื่อย มันอันน้อย มันอันเหรียญน้อยโพด ข้อยไปหาค้นมาให้เบิ่ง มันเหรียญน้อย เหรียญน้อยหลายข้อยก็วินหัวนำเบิ่ง เบิ่งอันนี้ เหรียญน้อยน้อย ส่ำใดส่ำหนึ่งก็สิบ่เห็น นี่เหรียญซุมนี้แฮ่งน้อยคักน้อยแน่นี่พี่น้อง เหรียญน้อยหลายจนข้อยบ่เห็นหุ่ง เหรียญน้อย มีแต่เหรียญน้อยๆ แน่ๆ เหรียญน้อยหลายเราก็เบิ่งบ่ออก ข้อยบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดดอก ตาข้อยบ่ค่อยดี <laughs> ผู้ลางคนมาบอกให้ข้อยไปใส่แว่นตา ใส่อยู่ แต่ว่าข้อยคือสายตาเราบ่ค่อยดีปานใดนะ สายตาบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง เหรียญบาทเล็ดลอดมาแต่ทางไหนบุนี่ อันเหรียญซุมอันจั่งซี้ของข้อยเป็นหลอดๆ ก็มี เหรียญซุมอัน 50 สตางค์ 50 อิหยังของข้อยเป็นหลอดๆ ก็มี ข้อยไปซื้อเขามาไว้ เป็นหลอดๆ ก็มีพี่น้อง นี่เหรียญคล้ายๆ เหรียญทองแดงเนาะ เขาเจ้าเอิ้นเหรียญทองแดงเนาะ ทองแดงผสมนิกเกิลนี่ ทองแดงผสมนิกเกิลนี่ หาซื้อกรอบมาใส่คือเจ้าว่าเนาะ นี่เหรียญอันนี้ก็ 52 อันนี้ก็ 52 เชื่อมต่อ โอ้ย ดู